จังใดสมันหลายค่ะแถวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ คนหล่นออกมาเลยค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ แม่มาเฮ็ดหยังแม่
มาเอาเงิน
มาเอาเงินหมื่นนำเพิ่นบ่ได้ไป
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้เงินแล้วเหรอบ่กดแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้บัดที่นี้อีแม่ได้เงินหมื่นไปแล้วอีแม่เสียไปเฮ็ดหยังแม่
ซื้อ
เอาไปเฮ็ดหยังแม่
ของซื้อหยังเนี่ยซื้อปุ๋ยซื้อหยังไปใส่นานี่ล่ะ
โอ้ซื้อปุ๋ยซื้อหยังไปใส่หน้าดีใจบ่แม่ได้เงินหมื่น
ดีใจอยู่
บ่ได้เงินสดๆออกมาหมื่นหนึ่งเลยแม่นบ่แม่ หรือว่าเขาเจ้าโอนเข้าบัญชีบ่หรือจังใด
โอนเข้าในบัญชีน่ะแต่เราเราบ่ได้ไปปรับเบิ่งก็ไปกดเอาโลด
ไปกดเอาเลย แม่คือดีแท้หมู่แม่ได้ไปแม่
ช่องไหนค่ะ
แม่ได้ไป
ได้แล้วบ่ได้ยากอะค่ะ เอา
โอ้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะแม่ได้ได้เงินหมื่นเอาแม่ ได้เงินแล้วเสียไปซื้อปุ๋ยใส่ข้าวใส่นา
เออ
เอาขอบคุณอันอันทางรัฐบาลเนาะแม่เนาะที่มีเงินให้เฮาซื้อปุ๋ยซื้อหยังแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออเอาซื้อปุ๋ยซื้อข้าวใส่นาก็ยังใครก็ซื้อเลขอยู่ที่เนาะแม่เนาะ <laughs>
เออซื้อข้าวซื้อเอาใส่
ของคุณแม่ได้ไปจ้านั่น
ม้วนในค่ะลุงไปปักสมุดอยู่
โอ้ไปปรับสมุดอยู่คือกันเนาะค่ะเนาะ
เออ
แต่ว่าคุณแม่นี่ได้เงินสดๆออกมาแล้วเรียบร้อยซื้อข้าวซื้อหยังใส่นาเนาะ
เออ
เอาขอบคุณรัฐบาลเนาะค่ะเนาะแม่เนาะจ้าเอาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเจตู่สิพาเขาไปเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อว่าคนมันหน่อยมันหลายซ้ำใดเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังพากันลังไหลเข้ามาเอาขอบคุณรัฐบาลให้ได้แม่
ก็
<laughs>
เว้าบ่
บอกว่าเป็นว่าซั่นว่าเอาเอาจังใดจังหนึ่งก็ฝากฝากฝากขอบคุณเนาะแม่เนาะ
เออ
จ้านี่แม่นี่คิวเขาเจ้าสิเฮ็ดอีหยังจ้านี่
เอาสมุดมา
เอาสมุดมาปรับ
มาปรับ
เอาของพ่อปรับไปเข้าไปเงิน
ปรับแล้ว เอาแล้ว
เข้าแล้ว
แม่น
หลายบันไดพ่อ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเต็มเล่นบ่ค่ะบ่ขาดบ่เกิน
แม่น บ่
หมื่นถ้วนปาดได้ทุกคนบ่พ่อ
ก็สำหรับว่าผู้มีบัตรนี่แหละบัตรคนจนนี่แหละ
บัตรคนจน
อันนี้อันนี้บัตรคนจนของ
โอ้รอบนี้คือเป็นบัตรของของบัตรคนจนแม่นบ่พ่อ
ครับกับมัน
ป้า
เมื่อวานนี่มันพวกลงท้ายด้วยเลขศูนย์ไหม
โอ้เลขศูนย์มื้อนี้เลขหนึ่งบ่พ่อ
เลขศูนย์หางบัตร มื้อนี้เลขหนึ่ง
โอ้ค่ะโอ้ดีใจนำเด้อพ่อพ่อได้เงินหมื่นแล้วพ่อเสียไปเฮ็ดหยังพ่อ
ก็สิว่าจั่งใดล่ะก็ลูกหลานก็เรียนหนังสือแหน่ก็ไว้ให้ลูกให้หลานแหน่ก็ไว้แต่ใช้ชีวิตประจำวันไปหั้นล่ะ
โอ้ โอ้เอาไปให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือใช้ชีวิตประจำวันซื้อปุ๋ยซื้อหยังซื้อข้าวซื้อน้ำนี่ล่ะวะเต้
แม่นครับ
เอาขอบคุณรัฐบาลหลายๆเนาะพ่อเนาะที่มีเงินสดให้เฮาเป็นหมื่นแม่นบ่ค่ะคุณพ่ออยู่บ้านใดค่ะ
ครับครับ ผมอยู่ขวาวนี่ครับ
โอ้ค่ะ
ขวาวเสลภูมิเรานี่ล่ะ
โอ้อยู่เสลภูมิครอบครัวของพ่อได้หมดซุคนบ่พ่อ
อยู่อยู่เรือนผมมันมีถ้าเว้าถ้าแม่นนั่นก็สี่ห้าหกลูกหลานมันก็ได้ได้แค่ผู้เดียว
ได้แค่ผู้เดียว
อืม
โอ้ครอบครัวหนึ่งเพิ่นให้ผู้เดียว
มันมันแล้วแต่เดะ
บ่
ห่าห่าลางเรือนนี่มีห้าคนก็ได้ห้าคนก็งึดเขาเจ้าอยู่
บ่โอ้แล้วแต่ครอบครัวแม่นบ่พ่ออืม
แม่นแต่ว่าจักมันเป็นจั่งใดล่ะ เขาเจ้ามีห้าคนเขาเจ้าได้บัตรบัตรอันนี้หมดน่ะบัตรอัน
บัตรคนจนหมดแม่นบ่พ่อ
บัตรคนจนหมด แม่นแต่ว่าอยู่เรือนนี่ทั้งหมดนี่หกคนนี่ได้ผู้เดียว
อืม ดีใจบ่ได้เงินหมื่น
ดีใจอะแม่เอ้ยก็เพราะ
เนาะดีใจเด้นบ่
คือเว้าง่ายว่าพวกที่ขัดสนแหน่มันก็ได้แก้ขัดสนได้อีกเดะ
แก้ขัดไปเลยแม่นบ่พ่อเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆคุณพ่อชื่อว่าจั่งใดค่ะ
แม่นครับ พ่อชื่อว่าพ่อทองอิน
พ่อทองอินเนาะค่ะเนาะขอบคุณคุณพ่อทองอินหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ครับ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 
อ่า อันนี้คือเข้าแถวปรับสมุดเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะปรับสมุดบัญชีเงินหมื่นค่ะถามว่าได้บ่ได้ได้ทุกคนคนที่ถ้าเบิกก็ได้คนที่ถ้าเบิกก็มีคนที่ปรับก็มีเนาะค่ะเนาะฝั่งพุ่นจะเป็นปรับสมุดฝั่งนี้จะเป็นเบิกเงินบ่แม่แม่เบิกเงินบ่อันได้อันเงินหมื่นนำเพิ่นนี่บ่แม่โอ้ของแม่ปรับเบิ่งแล้วแม่นบ่
อันอันเพิ่นอันนั้นขึ้นแล้วมันขึ้นขึ้นอยู่
โอ้มันขึ้นมันได้แล้วแม่นบ่ค่ะ
ลูกไปเช็คเบิ่งแล้วว่าได้
โอ้เช็คเบิ่งเรียบร้อยแล้วคือได้เงินแล้วแต่ว่าสิมาเบิกออกไป
มาเบิก
แม่ถามแน่ว่าได้เงินหมื่นไปแล้วแม่สิเอาไปเฮ็ดอีหยัง
โอ้เอาไปซื้อปุ๋ย
ซื้อปุ๋ยใส่นาแม่นบ่ค่ะเออส่วนใหญ่เขาเจ้าสิเอาไปซื้อปุ๋ยซื้อข้าวให้ลูกเรียนเนาะแม่เนาะ
จ้าซื้อข้าว
อ่าปาดโธ่อยู่นี่ก็คือรอเบิกหมดซุคนแม่นบ่ค่ะอำเภอเสลภูมิเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอำเภอเสลภูมิคนเยอะมากจ้ะตลอดแถวตลอดแนวโดนบันไดกะสีถาแม่นบ่แม่
ค่ะ
<laughs> โดนบันไดกะสีถาโดนบันไดกะสีล้อว่าซั่นว่าเบิกเงินว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะอ่ะผู้ฟังทางนั้นจะเป็นปรับสมุดค่ะปรับสมุดว่าเงินเข้าบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแถวทางนี้จะเป็นจะเป็นไอ้นั่นเงินจะเป็นกดเงินเฮาเบิกทางธนาคารบ่ได้บ่แม่หรือเฮาต้องมากดอย่างเดียว
อันอยู่ทางธนาคารมันเลขที่อันนั้นเบิดแล้ว
โอ้มันเต็มแล้วโอ
เต็มมันเบิด้แล้วเพิ่นว่ามื้อนี้เบิด
ดีใจบ่แม่
ดีใจอยู่จ้า
ว่าครอบครัวแม่ได้จักคนค่ะ
ได้สองคนจ้า
ได้สองคนก็เป็นสองหมื่นเนาะแม่เนาะเฮาก็ยังได้ต่อชีวิตของเฮาไปอีกเนาะแม่เออเอาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะผลงานของรัฐบาลเฮ็ดให้ เอฟ ซี เอ้ยเฮ็ดให้พี่น้องฮือฮาอีกฟังทางพุ่นจะเป็นปรับสมุด <laughs> สวัสดีค่ะฟังทางฟังทางพุ่นสวัสดีค่ะได้น้ำมูอยู่บ่ปรับแล้วบ่ได้บ่
ว่าให้ได้เบิ่งแม่ตู่ไปสอนธนาคารแล้ว
ฮะ เอาว่าท่านได้เบิ่งบ่
บ่จ้ากำลังบอกตุ๊กตาอยู่
โอ้
กำลังเว้าอยู่ว่าสิบอกไปหาแม่ตู่ว่าซั่น
จ้าแต่ว่าแต่ว่าคาดว่าจะได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
เขาเจ้าได้หลายเด้
แต่ว่าคนได้หลายอีหลีแหละจ้าเอาขอให้โชคโชคมันมานเด้อค่ะเด้อขอให้ได้เด้อขอให้ได้เอาพี่น้องค่ะคนหลายค่ะเข้าแถวตลอดแถวตลอดแนวบ่มีฮอดรถบ่มีฮอดหม่องจอดบ่มีฮอดหม่องจอด
กันห้าหกเจ็ดนั่นพุ่น
เข้าแถวบ่พ่อเข้าแถวบ่พ่อ มื้อวานนี่บ่ทันได้น้ำหมู่บ่
บ่บ่ทันได้บ่ทันมาบ่มันเลขหนึ่งมื้อนี้เลขหนึ่ง
โอ้มื้อมื้อมื้อนี้เลขหนึ่งมื้อวานนี่เลขศูนย์
แม่น
แต่ว่าคุณพ่อลุคุณพ่อหูไปว่าเงินเข้าบัญชีไป
เข้าแล้วว่าซั่น
เข้าแล้วแต่ว่าพ่อสิมาปรับ
ครับ
ปาดคือมีฮอดสามเหลี่ยมพ่อ
สามเหลี่ยมพุ่นละสาม
สามคนบ่
<laughs> สามคน
ครอบครัวพ่อสามคนบ่โอ้สามคนกับสามหมื่นพ่อได้เงินหมื่นแล้วเสียไปเฮ็ดอีหยัง
แม่น โอ้ยบ่บ่เกี่ยวแล้วไปซื้อข้าวกิน
เอาไปซื้อข้าวกินแม่นบ่พ่อ
<laughs> เออเขา
วันนี้มาปรับเมือง
มันก็
เขาเบิดกินแล้ว
วังเช้าบ่ทันได้เข้าอยู่แม่เลขหนึ่งแหม
บ่
เออ
วังหกโมงเช้า
บ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เจ้าได้ไปหลายแล้วก็อาจสิคอยทยอยทยอยเข้าเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยเพิ่นก็บอกว่าเก้าโมงกว่ามาปรับเมืองใหม่มึงตู้ปรับนะ
จ้า ของคุณพ่อนี่สิเอาไปซื้อข้าวกิน
เออ
อันอันนี้ของคุณยายกับของผู้ใดแน่พ่อ
เออของคุณยายคนเขาฝากมาเขาไปธนาคารออมสินอยู่
โอ้แต่ว่าของพ่อนี่อั่นได้ไปสิไปซื้อข้าวเลยบ่พ่อบ่มีหน้าน้ำเพิ่นบ่เสลภูมิหน้าหลายดิ
มีอยู่นะมันหลายคน
โอ้มันหลาย
ลูกเต้าหลาย
โอ้แต่เก่าเสลภูมินี่หน้าหลายคักแท้
เออ
โอ้ผู้บ่มีก็บ่มีนะคะ
ผู้บ่มีก็บ่มีเลยมีหลายหลายแต่ว่า
แม่นบ่แม่ มันบ่พอกินแม่นบ่พ่อ
ขายขายขายเบิดเลยบ่พอกิน
บ่พอกิน
แต่นี่ก็บ่มีจักให้
อืม มันลูกหลายคน
โอ้ลูกหลาย ดีใจบ่พ่อได้เงินหมื่น
ห่วยดีแล้วเนาะ
แม่นบ่พ่อ
เออ
เนาะโอ้ยเจตู่ก็อยากได้น้ำเพิ่นอยู่ดิแต่ว่าสิได้บ่ฮึ
แม่นแม่นแม่นเออ ได้คือเก่าเวลามีผู้ถืออยู่นี่
<laughs> บ่มีบัตรคนจนคือเพิ่นแม่นบ่
เอ้อ ผู้ถือที่บ่มีบ่ยัน
เดี๋ยวบ่มีบัตรคนจนนี่แหล้วเขาเจ้าว่าให้แต่บัตรคนจนกับบัตรสวัสดิการว่าซั่นว่ากับคนพิการว่าซั่นว่า
ว่า เออไอ้นั่นกัน
อ่าเอา ดีใจนำเด้อพ่อเด้อจ้า
อืมเออเอาละ
นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะอำเภอเสลภูมินะคะ พี่น้องอำเภอเสลภูมินะคะเด้อ ไอ้เข้าเจ้าลังไหลกันมาเอาเงินหมื่นพี่น้องได้กันทุกคนเลยเด้อค่ะ นี่เขาแถวเขาแถวอยู่นี่เพราะว่าเขาเจ้าเอาสมุดมาปรับแน่แล้วก็แถวหนึ่งก็เบิกค่ะพี่น้องเบิก เบิกออกมาหมดเลย เอาไปซื้อปุ๋ยใส่หน้าพะนะโอ้ก็ดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะขอบคุณรัฐบาลเนาะค่ะเนาะขอบคุณรัฐบาลแทนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเออพี่น้องเพิ่นนำเนี่ยเด้อค่ะเด้อ อ่า คลิปนี้เป็นคลิปไปของไอ้เงินหมื่นของรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องคะอาจจะไม่มีตัวเลขแนวทางนะคะ อ่ารวยๆกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ